ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง หวนรัก บทที่ 44 ตอน จดหมายฉบับเดียว พริบตาเดียววันเวลาก็ร่วงหล่นหายไป3 เดือน หากเคยมีผู้กล่าวไว้ว่าวังเสวี่ยหวินนั้นเปรียบเสมือนดังดินแดนอันหนาวเหน็บ ชืดชา เวลานี้บรรยากาศภายในวังกลับ ยิ่งย่ำแย่กว่าเดิมเป็นพันเท่า ที่หนาวเหน็บอยู่แล้วก็ยิ่งหนาวเยือกไปถึงขั้วหัวใจ ที่ชืดชาอยู่แล้วก็ยิ่งเหือดแห้ง ไร้สัญญาณชีวิต ราวกับวังรวมวิญญาณก็ไม่ปาน หานตงถอนหายใจด้วยความกลัดกลุ้ม เมื่อเห็นนายของตนเองนั่งนิ่งเมื่อมองภาพวาดหนึ่งในมือเช่นเคย ภาพนั้นกล่าวมิได้ว่างดงาม จนสามารถสะกดสายตา กลับกัน อาจกล่าวมิได้ว่านี่คือภาพเสียด้วยซ้ำ เนื่องจากมีก้อนสีดำสองก้อนที่ค่อนข้างใหญ่ และเห็นได้ชัดตรงมุมล่างของภาพ ส่งผลให้ภาพเส้นสายทิวทัศน์อันสวยงามนั้นกลายเป็นภาพที่มีจุดบกพร่อง อันไม่อาจมองข้ามได้ แน่นอนว่าผู้ที่อาจหาญทำลายภาพวาดของจิ้งอ๋องได้ย่อมมีเพียงคนเดียว หยวนเย่ชิง เด็กสาวที่หลบหนีหายไปพร้อมกับสาวใช้ จนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีผู้ใดตามหาตัวเจอ ผู้นั้นนั่นเอง หานตงถอนหายใจอีกครั้งเมื่อประวัตินึกไปถึงวันที่ท่านอ๋องเจ็ดฟื้นขึ้นมาและพบว่าพระชายารองหายตัวไปพร้อมกับสาวใช้ ทิ้งไว้เพียงจดหมายฉบับเดียว เขียนสั้นๆด้วยลายมืออันโยเยราวกับเด็กน้อย ที่เพิ่งฝึกหัดเขียนพู่กัน ไปไม่นานกลับใน3 เดือน แม้จะเป็นเพียงประโยคแสนสั้นประโยคเดียว ทว่านายของเขากลับใช้เวลาถึงครึ่งชั่วยามในการอ่าน และซึมซาบกับข้อความอันแสนเอาแต่ใจนั้น เขายังจำได้ดีถึงท่าทีค่อยๆ พับเก็บกระดาษแผ่นนั้นอย่างทนุถนอมที่สุด แล้วสอดเก็บไว้ในอกเสื้ออย่างเบามือ ราวกับกระดาษแผ่นนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของจิ้งอ๋อง จากนั้นจึงเงยหน้าขึ้นแล้วสั่งเขาด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบเช่นเคย จะออกไปได้แล้ว ยามนั้นเขาที่ยืนตัวเกร็ง เตรียมรับมือกับโทสะเต็มรูปแบบของจิ้งอ๋อง และยังเตรียมพร้อมสำหรับคำสั่งที่ถึงกับตื่นตะลึง เขาคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเจ้านายก็ต้องออกคำสั่งให้พลิกแผ่นดินตามหาพระชายารองเป็นแน่ มิคาดว่าท่านอ๋องไม่เพียงไม่โกรธ แต่กลับไม่ลงมือทำอะไรเลยอีกต่างหาก หานตงยังยืนนิ่งไม่ขยับ พยายามจับสังเกตผู้เป็นนาย ทว่าเมื่อไม่เห็นแสดงท่าทีจะเปลี่ยนคำสั่งแต่อย่างใด จึงได้แต่ถอยออกมาอย่างงุนงงก่อนจะขมวดคิ้วอย่างไม่สบายใจ หรือว่าท่านอ๋องโมโหพระชายารอง จนคิดตัดสิ้นเยื่อใยต่อกันแล้วหรือ หานตงครุ่นคิด พยายามหาคำตอบจากการกระทำของนายตนเอง ทว่ายิ่งคิดก็ยิ่งไม่เข้าใจ เมื่อหลังจากนั้นวันต่อๆมาเขาและหานเฟิงก็ได้รับคำสั่งเพียงว่าให้ตามสืบคนร้ายที่ลอบโจมตีพวกเขาในวันนั้น รวมถึงตามหาหนทางรักษาหานหนีที่ยังคงหมดสติให้ได้ นอกจากนั้นท่านอ๋องเจ็ดก็ดำเนินชีวิตตามปกติและไม่เอ่ยถึงพระชายารองหยวนแม้แต่คำเดียวพ่อบ้านซุนเหวยราวกับเข้าใจความคิดของท่านอ๋องเป็นอย่างดี จึงได้ออกคำสั่งห้ามผู้ใดเอ่ยถึงพระชายารองหยวนแม้แต่ครึ่งคำแม้บรรดาบ่าวไพร่จะงุนงงสงสัยแต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้าขัดคำสั่ง ต้องแสงทำเป็นลืมว่าที่วังเสวียหวินแห่งนี้เคยปรากฏพระชายารองผู้น่ารักเฉิดฉันราวกับดอกไม้ผู้นั้นมาก่อนพระชายารองผู้มาพร้อมกับแสงตะวันสาดส่องขับไล่ความหนาวเหน็บของวังแห่งนี้และจากไปพร้อมกับแสงแห่งสัญญาณชีวิตพร้อมกันนานวันกลับกลายเป็นหานตงที่อึดอัดคับข้องใจจนทนไม่ไหวในที่สุดวันหนึ่งเขาจึงเห็นนายของตนหยิบจดหมายฉบับนั้นขึ้นมาจดจ้องพิจารณาอย่างเงียบงันอีกครั้งจึงตัดสินใจเอ่ยทักขึ้นอย่างไม่กลัวตาย ท่านอ๋องเหตุใดจึงไม่ออกคำสั่งให้ค้นหาพระชายารองหยวนเล่าขอรับสิ้นเสียงเขาทั่วห้องพลันตกอยู่ในความเงียบนานหลายอึดใจนานจนหานตงคิดว่าเจ้านายคงจะไม่ตอบคำถามของเขาแล้วพลันน้ำเสียงชื่อชาเกียจคร้านก็ดังขึ้นแผ่วเบาจนคล้ายกับผู้พูดรำพึงรำพันกับตนเองเสียมากกว่านางบอกให้ข้ารอ แต่นั่นอาจจะไม่ใช่นางเขียนหรือนางอาจจะถูกคนร้ายบีบบังคับให้เขียนก็ได้นะขอรับหานตงอดแย้งขึ้นมาไม่ได้แม้จะรู้ดีว่าการที่มีคนร้ายบุกเข้ามาภายในวังเสวียหวินซึ่งนอกจากจะมีเวรยามแน่นหนาทั้งยังมีค่ายกลซับซ้อนหลายชั้นโดยที่ไม่มีผู้ใดในวังรู้เลยว่า เป็นไปได้ยากกระนั้นพวกเขาก็ไม่ควรละเลยความเป็นไปได้นี้ไม่ใช่หรือไปจิ้งไล้นิ้วชี้เรียวยาวไปยังขอบกระดาษซึ่งปรากฏจุดสัญลักษณ์เล็กๆอันหนึ่งที่มีเขากับนางเข้าใจกันเพียงสองคนเท่านั้นริมฝีปากบางเฉียบแตะแต้มรอยยิ้มอ่อนโยนคล้ายมีคล้ายไม่มีเมื่อพลันนึกไปถึงช่วงเวลาที่นางอธิบายให้เขาฟังถึงความหมายของสัญลักษณ์นี้ในค่ำคืนอันแสนหวานล้ำคืนนั้น เจ้ายังไม่นอนอีกหรือจำได้ว่าเขาถามขึ้นเมื่อนางมาน้อยเอาแต่ลากปลายนิ้วอ่อนนุ่มไปมาบนแขนเขาที่พาดอยู่บนเอวของนางไม่เหนื่อยหรืออย่างไรเขาถามอีกครั้งอย่างอ่อนโยนเมื่อนึกถึงบทรักที่ค่อนข้างเร่งร้อนหนักหน่วงสำหรับคืนแรกของเด็กสาวอย่างนางเขาใช้แขนซ้ายช้อนตัวนางให้พลิกกายหันหน้ามาทางเขาทำให้เห็นชัดถึงดวงตาฉ่ำเยิ้มเป็นประกายซึ่งขับให้ผิวแดงเรื่อของนางเฉิดฉันงดงามยิ่งกว่าเคยงดงามจนเขาถึงกับจ้องมองด้วยความลุ่มหลง ถ้าอีกแค่10 ยกก็ยังพอไหวสองตาหลุกหลิกบวกกับน้ำเสียงพูดโอ้อย่างไม่อายปากของนางส่งผลให้เขาหลุดหัวเราะเสียงก้องอย่างง่ายดายนางมารน้อยของเขาช่างเป็นสตรีที่ชอบพูดเรื่องน่าไม่อายได้อย่างน่ารักน่าใคร่เสียจริงเขาลูบไรผมที่ชื้นเหงื่อของนางด้วยความเอ็นดูคล้ายว่าลี่เอ๋ออาจจะจับได้ถึงสายตาอันร้อนแรงเปี่ยมล้นไปด้วยความรู้สึกของเขา นางพลันหลุบตาลงเล็กน้อยใบหน้าอิ่มซึ่งแดงเรื่อราวกับผลอิงกัวอยู่แล้วนั้นก็ยิ่งซ่านสีเข้มริมฝีปากเล็กเผยรอยยิ้มสถานอายอย่างที่พบเห็นได้ยากเขาจึงเผลอจ้องมองอย่างหลงไหลและละโมบอยากจะเก็บภาพนางมารน้อยตัวนี้ยามเขินอายให้ได้มากที่สุดนางเริ่มใช้ปลายนิ้วชี้ขีดเขียนบางอย่างที่หน้าอกของเขาอีกครั้งแก้เก้อทว่าคราวนี้เขาพลันนึกอยากรู้ว่านางกำลังวาดภาพเขียนภาพใดอยู่ พอเขาถามนางมารน้อยก็หัวเราะคิกคักก่อนแววตาของนางจะส่องประกายวิบวับราวกับนางกำลังเล่นสนุกบางอย่างขึ้นมาได้ข้าจะวาดบนมือให้ท่านทายว่ามันคือสิ่งใดหากทายผิดต้องทำตามคำขอของข้าอย่างหนึ่งแล้วถ้าข้าทายถูกเล่าข้าก็จะทำตามที่ท่านขออย่างหนึ่งตกลงเขาคลี่ยิ้มบางๆเริ่มนึกสนุกขึ้นมาบ้างไพล่นึกไปถึงคราวที่นางเคยอาจหาญท้าพนันเขาด้วยการเดินหมากโดยเดิมพันไม่ต่างจากในคราวนี้ คือหากผู้ใดชนะต้องทำตามคำขอของอีกฝ่ายทั้งที่เขากับนางยังไม่ได้สนิทหรือรู้จักกันดีด้วยซ้ำชายหนุ่มเผยรอยยิ้มกับตนเองเมื่อเพิ่งรู้ตัวว่าภรรยาของตนนอกจากจะเป็นนางมารน้อยแล้ว ยังเป็นนักพนันตัวจริงเสียงจริงอีกด้วยเมื่อตกลงของเดิมพันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนางมารน้อยนักพนันจึงยกมือของเขาขึ้นมาค่อยๆบรรจงลากปลายนิ้วชี้อ่อนนุ่มนั้นบนฝ่ามือให้เขาดูสองรอบเขาเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจนี่ไม่เห็นยากอย่างที่เขาคิดไว้แต่แรกใบบัวหรือเขาตอบอย่างมั่นใจ ทว่านางกลับส่ายหน้าพลางหัวเราะคิกคักพี่ชายท่านนี้เป็นเพราะข้าเห็นว่าท่านหล่อมากจนทำให้ข้าใจสั่นได้หรอกนะจะให้โอกาสท่านทายอีกรอบก็ได้เขาหรี่ตาลงไม่ได้ยินนางเอ่ยปากเกี้ยวพาราสีเขาได้อย่างลื่นไหลเสียยิ่งกว่าพวกโจรเด็ดบุพาเสียอีกนี่นางมารน้อยผู้นี้คงไม่ได้ไปฝึกมากับผู้อื่นมาหรอกนะปีกผีเสื้อหรือเขาทายอีกครั้งอย่างมั่นใจเช่นเดิมทว่าก็ต้องเลิกคิ้วเมื่อเห็นนางส่ายหน้าพลางหัวเราะชอบใจอีกครั้งท่านทายผิดแล้วเย่ข้าชนะ เห็นว่านางดีใจกับชัยชนะถึงเพียงนั้นก็เขานึกขันนางยังไม่รู้ตัวอีกหรืออย่างไรทุกวันนี้ไม่ว่านางจะขอหรือต้องการสิ่งใดเขาย่อมไม่เคยขัดขวางหรือห้ามปรามอยู่แล้วท่านวาดกลับให้ข้าหน่อยสินางแบมือให้เขาพร้อมกับส่งยิ้มน่ารักออดอ้อนไม่รู้ว่าลี่เอ๋อนึกเล่นสนุกอันใดอีกแต่เขาก็ยอมทำตามที่นางขอพยายามวาดเลียนแบบตามที่เห็นนางวาดให้เขาลงบนฝ่ามือขาวนุ่มราวกับไร้กระดูกของภรรยาตกลงมันคือสิ่งใดกันหรือมันคืออวัยวะภายในร่างกายของคนอวัยวะภายในเขามุ่นหัวคิ้วนางคลี่ยิ้มกว้างอวดฟันขาวราวไข่มุกพลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงหวานล้ำทั้งยังไพเราะที่สุดเท่าที่เขาเคยได้ยินมาในชีวิตนี้ มันคือดวงใจ ไปจิ้งท่านรู้หรือไม่ ที่ข้าวาดมันบนฝ่ามือของท่านเพราะข้าจะสื่อความหมายว่าดวงใจของข้าอยู่ในกำมือท่านแล้วข้าส่งมอบชีวิตของตนเอาไว้ให้ท่านคอยปกป้องดูแลเพราะท่านคือสามีที่ข้ารักและไว้ใจมากที่สุดและที่ข้าให้ท่านวาดลงบนฝ่ามือข้ากลับก็เพราะข้าก็ทำเช่นเดียวกัน จะดูแลปกป้องดวงใจของท่านให้ดีที่สุดด้วยความตั้งใจที่สุดเท่าที่ภรรยาคนหนึ่งจะทำให้สามีของนางได้บังเกิดความเงียบงันฉับพลันขึ้นภายในห้องเขาอึ้งงันไปกับถ้อยคำสารภาพรัก และคำมั่นสัญญาที่ทั้งเรียบง่ายและตรงไปตรงมาแต่กลับสั่นสะเทือนไปถึงดวงวิญญาณของเขาและโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากทว่าทุกประโยคล้วนแล้วแต่สลักลึกลงไปในหัวใจของเขาเสมือนเป็นหมึกวิเศษที่ไม่มีวันลบเลือนหายไป ไปจิ้งได้แต่มึนงงอยู่ในห้วงความคิดของตนเองเหตุใดเขาจึงเป็นบุรุษที่โชคดีถึงเพียงนี้หรือเป็นเพราะสวรรค์มองเห็นว่าชีวิตของเขาแต่ก่อนนั้นขมขื่นเกินไปจึงอยากชดเชยให้เขาใช่หรือไม่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามที่ส่งลี่เอ๋อให้เขายามนั้นเป็นชั่วขณะที่เขารู้ตัวอย่างแท้จริงแล้วว่าเขาทั้งยินดีและเต็มใจอย่างยิ่งที่จะให้หัวใจของตนเองอยู่ในฝ่ามือน้อยนั้นตลอดไปไม่ว่านางจะดูแลรักษามันอย่างดีหรือต่อให้ในวันข้างหน้านางจะบีบจนมันแหลกสลายเขาก็จะไม่มีวันโกรธ ขอแค่นางอย่าปล่อยมือก็เป็นอันเพียงพอแล้วหวานเลี่ยมไปหรือชิงลี่ถามไม่ ไม่เลยสักนิดหากเป็นไปได้ข้าอยากให้เจ้าพูดเช่นนี้ให้ฟังทุกวัน ไปจริงคิดต่อไปเงียบๆกับตนเองโดยกลัวว่าคำพูดเมื่อพูดออกไปแล้วนางมารน้อยจะจับได้ว่าเขารักและต้องการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของครอบครองตัวตนของนางลึกล้ำกว่าที่นางเข้าใจมากมายเพียงใดไว้รอให้นางโตกว่านี้อีกนิดรอให้ความรู้สึกของนางหยั่งรากกว่านี้อีกหน่อยเขาจะค่อยๆเปิดเผยให้นางรับรู้และสัมผัสถึงความลึกล้ำในใจของเขาเองแม้ผ่านมานานแล้วเขาก็ยังจดจำความอบอุ่นลึกล้ำนั้นได้เป็นอย่างดี ถ้อยคำสารภาพอันแสนเรียบง่ายทว่าตรงไปตรงมาและจริงใจยิ่งของนางมารน้อยผู้นั้นยังคงดังก้องอยู่ในใจของเขาไม่เคยจางหายท่านอ๋องหนุ่มใช้ปลายนิ้วลูบผ่านสัญลักษณ์ดวงใจตรงมุมกระดาษจดหมายอีกครั้งด้วยแววตาลึกล้ำจดหมายฉบับนี้เป็นนางเขียนเองหากได้มีผู้ใดบีบบังคับเป็นอีกครั้งที่ไปจิ้งรำพึงรำพันออกมาเสียงแผ่วแม้หานตงจะไม่รู้ว่านายของเขามั่นใจได้อย่างไรทว่าก็ไม่ได้กล่าวแย้งอันใดออกไปอีกเพียงปล่อยให้นายของตนจมลึกอยู่ในห้วงความคำนึงอย่างเงียบงันเช่นทุกวันยามนี้พริบตาเดียวก็เวียนมาบรรจบครบกำหนด3 เดือนตามที่ใครคนนั้นได้สัญญาเอาไว้แม้จะไม่มีบ่าวไพร่คนใดกล้าเอ่ยถึงต่อหน้าและลับหลังเจ้านายตั้งแต่เช้าพวกเขาต่างก็มองตากันไปมารู้ดีว่ากำลังคิดถึงเรื่องใดอยู่แววตาทุกคู่เต็มไปด้วย ความคาดหวังและรอคอยด้วยทุกวันนี้พวกเขาล้วนแต่ รู้สึกราวกับว่าตนกำลังยืนอยู่บนแผ่นน้ำแข็งอันแสนเปราะบางที่จะแตกสลายเมื่อใดก็ไม่อาจทราบได้อันที่จริงแล้วสิ่งที่พวกเขารู้สึกได้นั้นไม่ผิดไปจากความจริงเท่าใดนักพี่น้องหานเป็นผู้ที่รู้ดีว่าภายใต้ท่าทีสงบนิ่งราวกับมังกรน้ำแข็งกำลังหลับไหลของท่านอ๋องเจ็ดเพียงภาพมายาเท่านั้นพวกเขารู้จักเจ้าชีวิตของตนดี ว่าจิ้งอ๋องนั้นเป็นผู้ที่มีความอดทนและสามารถเก็บอารมณ์ความรู้สึกได้ลึกล้ำยิ่งกว่าปุถุชนทั่วไปธรรมชาติของมนุษย์นั้นยิ่งเวลาลื่นไหลผ่านไปอารมณ์ทั้งเจ็ดย่อมจะค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลาแต่สำหรับนายของพวกเขานั้นกลับตรงกันข้ามการนิ่งเฉยสงบท่าทีของท่านอ๋องเจ็ด ไม่ต่างจากการบ่มเพาะอารมณ์เหล่านั้นให้เติบโตและหยั่งรากฝังลึกแน่นยิ่งขึ้นดังนั้นหากจะกล่าวว่าพวกเขากำลังยืนอยู่บนแผ่นน้ำแข็งอันเปราะบาง และจะสลายไปเมื่อใดก็ไม่อาจคาดเดาได้ก็คงไม่ผิดนัก ยิ่งเป็นเรื่องของเด็กสาวผู้นั้นแล้วพวกเขายิ่งไม่อาจคาดเดาการกระทำของจิ้งอ๋องได้ว่าจะไปไกลสุดกู่ถึงเพียงใดยามนี้พวกเขาจึงทำได้เพียงคอยเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์เท่านั้นพี่ใหญ่หันตรงหันไปตามเสียงเรียกจึงพบว่ามีหานเฟิงซึ่งเผยกายออกมาจากมุมมืดน้องรองหานตงเอ่ยทักอีกฝ่ายที่ช่วงนี้ได้พบหน้าค่าตากันบ่อยกว่าที่เคยปกติแล้วหานเฟิงจะไม่เผยตัวตนหรือออกจากเงามืดหากไม่ถึงคราวจำเป็นจริงๆทว่าเนื่องจากช่วงนี้พวกเขากำลังร่วมมือกันสืบร่องรอยคนร้ายและแม้ท่านอ๋องหนุ่มจะไม่ได้ออกคำสั่งกระนั้นพวกเขาก็ยังสืบเสาะหาร่องรอยของหยวนเย่ชิงและสาวใช้อย่างลับๆอีกด้วย มีวี่แววของนางหรือไม่หานเฟิงถามต่อทันทีได้ยินผู้เป็นน้องถามหานตงก็ส่ายหน้าอย่างกลัดกลุ้มเห็นดังนั้นแววตาของหานเฟิงเองก็ฉายแววคร่ำเครียดเช่นกันแม้เขาจะไม่ชอบหยวนเย่ชิงเด็กสาวผู้มากปริศนาผู้นั้นเนื่องจากกังวลว่านางจะชักนำภัยอันตรายมาสู่ท่านอ๋องกระนั้นเขาก็ได้สัมผัสด้วยตนเองแล้วว่ายามที่ข้างกายของท่านอ๋องไร้ซึ่งนางตั้งหากจึงจะเกิดภัยพิบัติขึ้นสองพี่น้องตระกูลหานพลันสบตากันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจทั้งยังบังเอิญนึกถึงเรื่องเดียวกันอีกภาพจุดจบของเงาทั้งเก้าซึ่งทำงานผิดพลาดเป็นครั้งที่สองความผิดพลาดที่ปล่อยให้เด็กสาวคนสำคัญหายตัวไปอีกครั้งนั่นคือครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเห็นจิ้งอ๋องปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกที่แท้จริงเกี่ยวกับเหตุการณ์หายตัวไปของพระชายารองยวนจากนั้นท่านอ๋องหนุ่มก็กลับมาเฉยชาดังปกติ พี่ใหญ่พี่รองเสียงอันคุ้นเคยดึงหานตงและหานเฟิงออกมาจากห้วงความคิดเมื่อหันมาก็พบใบหน้าไร้ความรู้สึกราวกับก้อนหินก้อนหนึ่งเป็นผู้ใดไปไม่ได้นอกจากหานหนีน้องสาวของพวกเขาที่รอดตายมาได้ราวกับปาฏิหาริย์นั่นเองเจ้าสืบพบเด็กขอทานนั่นแล้วหรือ แต่ว่าท่านหมอหลวนเล่าเขาทำไม คล้ายเขาเห็นคิ้วตรงดุจกระบี่ของน้องสาวขยับมุ่นเข้าหากันเล็กน้อย ก่อนที่มันจะกระตุกขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ก่อนที่จะได้ล้อเลียนหานเฟิง มีอันต้องพลิกเท้าถอย แล้วเร้นกายเข้าสู่ความมืดเมื่อได้ยินเสียงบุคคลอื่น แม่นางหาน เมื่อเช้าท่านแอบเทยาบำรุงโลหิตของข้าทิ้งอีกครั้งได้อย่างไร รู้หรือไม่ว่าข้าอดหลับอดนอนเคี่ยวยาถ้วยนั้นด้วยสองมือของข้านี้ทั้งคืน เสียงอันคุ้นเคยยิ่งกว่า คุ้นของหลวนชุน ดังนำเจ้าของร่างมาแต่ไกล ยามนี้ทุกคนในวังย่อมรับรู้โดยทั่วกันและว่าที่ใดมีแม่นางหาน ที่นั่นย่อมมีท่านหมอหลวน และแน่นอนว่าคนที่รู้ซึ้งไปถึงแก่น ย่อมเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหานนี กล่าวได้ว่าตั้งแต่ลืมตาฟื้นขึ้นมาจากอาการบาดเจ็บครั้งนั้นนางก็ถูกตามประกบ ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงก่อนเข้านอน ภาพที่นางเห็นจนแทบจะประทับฝังลงไปในสมองคือหลวนซุน ที่มักเดินยิ้มแย้มเข้ามาพร้อมกับยาสีดำถ้วยหนึ่ง บอกตามตรงว่ายามนี้เพียงแค่ได้ยินเสียงของเขานางก็ขนลุกเกรียวไปทั้งตัวแล้ว ข้าขอตัวก่อน กล่าวลาเสร็จ ผู้เป็นน้องสาวก็หมุนตัวจากไปโดยไม่รอคำตอบจากพี่ชาย หลวนชุนเห็นดังนั้นจึงเบิกตาโตตะโกนรั้ง เสียงหลงพลังเร่งฝีเท้า ตั้งใจให้ทันถึงตัวหญิงสาว ทว่าทำได้ยากนัก เมื่อต้องประคองถ้วยยาปริมขอบในมือ ไปด้วย โดยที่ไม่ให้กระชอกออกมาหานีได้ทีเร่งความเร็วแทบจะดึงวิชาโทเบามาใช้จนทิ้งห่างไปไกลไม่เห็นฝุ่น ทิ้งให้ท่านหมอหลวนกึ่งเดินกึ่งวิ่งทางประคองถ้วยยาอย่างทุลักทุเล แม่นางหาน รอข้าด้วยอย่าเพิ่งไป ในขณะที่หลวนซุนพลิ้วผ่านหน้าเขาไป หานตงยังคงยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นพยายามทบทวน สิ่งที่เกิดขึ้นว่าเมื่อครู่ตน เพิ่งเห็นน้องสาวผู้หน้าตายและไร้อารมณ์ โดยสิ้นเชิงวิ่งหนีหลวนซุนไปด้วยความหวาดกลัวใช่หรือไม่ มองชายหญิงที่หนึ่งหนีตามแล้ว หานตงทั้งหนักใจทั้งโล่งใจ แม้จะสงสารน้องสาวที่ถูกผู้อื่นเกาะติดราวกับวิญญาณที่ตามหลอกหลอนอยู่บ้าง ทว่าอย่างน้อยเมื่อมีท่านหมอหลวนอยู่ด้วยพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องกังวล เรื่องสุขภาพของนีเอ๋ออีก เมื่อคราวเกิดเหตุครานั้น หานนีถูกทำร้ายจนหมดสติไป บาดแผลภายนอกไม่ร้ายแรงนัก ทว่าพิษที่นางโดนนั้นสาหัสยิ่ง ในเวลานั้นนางทั้งตัวร้อนเป็นไฟสลับกับเย็นจัด ราวกับทั้งร่างปกคลุมไปด้วยหิมะ ทุกวันแม้หานนีจะยังคงไม่ได้สติ ทว่าร่างของนางก็พลิกส่ายไปมาบ่งบอกถึงความทรมาน และนับวันใบหน้าของนางยิ่งซีดเผือดไร้สีเลือด ราวกับมีบางอย่างกำลังสูบพลังชีวิตของนางไปทีละเล็กทีละน้อย โดยที่คนรอบข้างไม่สามารถทำอันใดได้เลย กระทั่งหมอหลวนยังได้แต่ส่ายหน้า เนื่องจากไม่มีใครเชี่ยวชาญด้านสมุนไพรพิษ ยิ่งเมื่อเวลาผ่านไปหญิงสาวก็ผอมแทบจะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ยอมรับตามตรงว่าแม้ตัวตนของเขาเองก็ยังเริ่มเผื่อใจเอาไว้บ้างแล้วด้วยซ้ำ ผู้ใดจะล่วงรู้ว่ามีเพียงหลวนซุนหมอหนุ่ม หน้าอ่อนที่ยังคงไม่ยอมแพ้ เขาศึกษาตำราที่เกี่ยวกับสมุนไพรพิษ และค้นคว้าหาวิธีรักษาน้องสาวของเขาอย่างบ้าคลั่ง ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไม่รู้เพราะหลวนซุนเป็นอัจฉริยะตัวจริง หรือสวรรค์มีตามองเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของเขากันแน่ เมื่อในที่สุดหลวนซุนก็สามารถปรุงยาถอนพิษออกมาได้จริงๆหลังจากนั้นท่านหมอหนุ่มก็ถือตนเป็นผู้มีพระคุณของน้องสาวเขาและตามติดขอยื่นยาสมุนไพรบำรุงร่างกายให้นางสามเวลาหลังอาหารเช่นที่เห็น <laughs> ดวงตาเจ้าเล่ห์ของหานเฟิงมองตามหลังหลวนซุนเจ้าหัวเราะอันใดหรือหานตงมองน้องชายที่ก้าวออกมาจากความมืดพร้อมกับเสียงหัวเราะอย่างมีเล่ห์ในไม่เคยคิดเลยว่าน้องเล็กผู้แข็งยิ่งกว่าก้อนหินของเราจะมีวันนี้กับเขาได้ให้คิดกี่ครั้งข้าก็ต้องนับถือท่านหมอหลวนผู้นั้นจากใจจริง นั่นสิท่านหมอหลวนช่างเป็นสหายที่ดียิ่งหานตงแย้มยิ้มเห็นด้วยนึกดีใจแทนน้องสาวที่มีมิตรสหายที่ดีอย่างหลวนซุนอยู่ข้างกายหานเฟิงได้ยินดังนั้นถึงกับหยุดหัวเราะฉับก่อนจะหันมามองพี่ชายของตนด้วยสายตาเหนื่อยหน่ายบุรุษในเงามืดจี้ปากก่อนกล่าวกับตนเองข้าลืมไปได้อย่างไรว่ายังมีก้อนหินอีกก้อนอยู่ตรงนี้แม้แต่คนตาบอดยังรู้ว่าเจ้าหมอหน้าอ่อนนั่นคิดกับน้องเล็กอย่างไรเหตุใดพี่ใหญ่ผู้มีถึงสองตาเช่นเดียวกับผู้อื่นกลับมองไม่เห็นกันนะหานตงขมวดคิ้วเมื่อได้รับสายตาดูแคลนอย่างไม่มีสาเหตุจากน้องชายทว่าก็ปัดทิ้งไปอย่างคร้านจะใส่ใจต่อความด้วยเขาเอ่ยขึ้นอย่างเป็นการเป็นงานถึงเรื่องที่สำคัญกว่า ทางเจ้าสืบพบสิ่งใดเพิ่มบ้างหรือไม่ข้าพบแล้วว่าพวกเขามุ่งหน้าไปยังทิศใดเป็นความจริงหรือหานตงเบิกตาโพลงคิดอย่างดีใจ หลังจากนี้ต่อไป ก็ตามต่อได้ไม่ยาก ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่ท่านคิดหรอกหานเฟิงเอ่ยขัด เมื่อร่องรอยของเด็กสาวเจ้าปัญหาขาดหายไปที่เมืองเฝิงอย่างน่าเจ็บใจยังดีที่หยวนเย่ชิงนั้นหน้าตาโดดเด่นจนทำให้ผู้คนที่เพียงได้มองปราดเดียว ย่อมไม่มีทางลืมทำให้ยิ่งง่ายต่อการสืบหาติดตามที่ผ่านมาแม้จิ้งอ๋องจะไม่ได้ออกคำสั่งให้ค้นหาหยวนเย่ชิงทว่าพวกเขาทั้งนึกเป็นห่วงเด็กสาวทั้งสองทั้งยังหวาดหวั่นว่าหากครบกำหนดตามสัญญาแล้วเด็กสาวผู้นั้นไม่โผล่มาตามสัญญาท่านอ๋องอาจจะลงมือทำบางอย่าง บางอย่างที่แม้แต่พวกเขายังไม่กล้าคิดจินตนาการสามพี่น้องหาจึงได้แต่สืบตามหาร่องรอยพยายามรวบรวมข้อมูลทุกอย่างให้ได้มากที่สุดและเมื่อพวกเขาเห็นว่านายของตนไม่ได้เอ่ยปากห้าม ยิ่งลงมือค้นหาเบาะแสเต็มที่ขณะเดียวกันก็เฝ้าหวังให้เด็กสาวปรากฏตัวขึ้นตามสัญญาจริงๆ ซึ่งที่ว่าก็คือวันนี้นั่นเองค่ำคืนนี้ถือเป็นคืนที่เมฆหมอกเยอะจนกระทั่งบดบังแสงจันทร์ไปเสียครึ่งบรรยากาศจึงมืดมิดทั้งยังเงียบสงัดยิ่งกว่าคืนไหนๆกระนั้นภายในเรือนนอนแห่งหนึ่งของนายใหญ่แห่งวังเสวี่ยหวินยังคงปรากฏแสงสีเหลืองทองของโคมไฟตามจุดต่างๆเจ้าของร่างสูงโปร่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้สลักอย่างปราณีตเรือนผมสีดำส่องสะท้อนกับแสงเทียน จนขึ้นเงานั้นถูกปล่อยระพนักพิงมิได้รวบเก็บไว้ราวกับจำตัวคร้านจะใส่ใจ กลุ่มเส้นไหมสีดำเหล่านั้นแม้จะมองจากมุมไกลก็ยังสามารถบอกได้ถึงความหนานุ่มน่าสัมผัส ทว่าหากยื่นหน้าเข้ามาสังเกตใกล้ๆก็จะพบปอยผมปอยหนึ่งด้านใน ซึ่งเป็นสีเงินยวงตั้งแต่โคนจรดปลาย สีสว่างตัดกับสีเข้มจัดอย่างไร้ที่ติ ราวกับเป็นการลงสีผิดพลาดของจิตรกรชั้นครู เพราะแม้จะปรากฏจุดผิดแผกชัดเจน คระนั้นภาพรวมก็ยังคงงดงามจนยากที่ผู้ใดจะตัดใจถอนสายตาออกมาได้ บุรุษผู้งดงามยิ่งกว่าภาพวาดผู้นั้นนั่งนิ่งไม่ขยับเขยื้อน เมื่อกอบกับดวงตาทั้งสองที่ไร้ซึ่งแววแห่งชีวิตนั้น หากมีผู้คนเดินผ่านมาย่อมเข้าใจผิด คิดว่าบุรุษผู้นั้นเป็นรูปสลักไร้ชีวิต จนกระทั่งได้ยินเสียงระฆังบอกเวลายามเหมาเป็นสัญญาณเริ่มเช้าวันใหม่ เสียงระฆังได้ยินเป็นประจำทุกวัน ในวันนี้ฟังแล้วราวกับจะดังกังวานกว่าปกติ ร่างสูงที่นั่งนิ่งดุจมังกรจึงค่อยๆลุกขึ้น ดวงตาสีดำสนิทที่มักเฉยชาเป็นปกตินั้น วาบแสงสีเงินเป็นประกายคมกริบ ชัดเจน ยามจ้องมองจดหมายในมือเมื่อเขาอ่านซ้ำไปซ้ำมาจน จดจำได้ทุกร่องรอยการตวัดเส้นนั้นได้ ลี่เอ๋อ3 เดือนผ่านไปแล้ว เจ้าโกหกข้า จบบทที่ 44 ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ